ตัวอย่างข้อถัดมานะครับ วางยางลบบนแผ่นเสียง วงกลมรัศมี 25 เซนสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตและเสียดทานจลน์ระหว่างแผ่นเสียงและยางลบเป็น 0.9 และ 0.8 ตามลำดับความเร็วเชิงมุมสูงสุดของแผ่นเสียงมีค่าเท่าไหร่ยางลบจึงจะไม่ไถลโอเค ข้อนี้ก็คล้ายๆข้อที่เคยทำไปแล้วนะก็คือวางวัตถุไว้บนแผ่นนะครับ พี่วาดด้านข้างอย่างเดียวพอนะครับ วางวัตถุไว้บนแผ่นกลมๆเป็นยางลบวัตถุของเราคือยางลบนั่นเอง นะจุดศูนย์กลางการหมุนอยู่ตรงนี้นะครับไอแผ่นนี้มันก็หมุนไป มันก็หมุนของมันไป เมื่อหมุนครับมันก็จะเกิดแรงเหวี่ยงออกแต่ไอยางลบนี่ไม่ยอมออกครับเพราะว่ามันมีแรงอะไรนะมีแรงเสียดทานใช่ไหมมีแรงเสียดทานที่พื้นในแรงเสียดทานนะครับ F นอกจาก F นี้มีอะไรอีกก็มี N กับ mg เหมือนเดิมนะครับมี mg นะแล้วก็มี N โอเคเพราะฉะนั้นก็จะเขียนได้ว่าถ้าปกติวิธีเขียน n นะอย่าลืมนะครับปกติ n คือแรงที่พื้นดันวัตถุนะครับแรงที่พื้นดันวัตถุนะเพราะฉะนั้นปกติถ้ามีพื้นที่เขียนก็ให้เขียนแตะกับลูกศรเนี่ยมาแตะที่พื้นด้านล่างไม่ได้เขียนตั้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เขียนตั้งขึ้นไปก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีที่เขียนอยากให้เขียนด้านล่างเราจะได้เข้าใจอ๋อเฮ้ยมันเป็นแรงที่พื้นดันวัตถุขึ้นมานะดันที่ตูดวัตถุดันที่ก้นวัตถุเนี่ย นะครับ ไม่ได้ดันไม่ได้อยู่ข้างบนนะโอเคนะครับ ซิกมา FC เท่ากับ MAC เหมือนเดิมเลยข้อนี้ก็คือจะได้ F เท่ากับ M ใช้ V หรือใช้โอเมก้าครับเขาใช้ความเร็วเชิงมุมนะเพราะฉะนั้นก็เป็นโอเมก้ากำลัง 2R F เท่ากับมิว N เหมือนเดิมครับและได้ m โอเมก้ากำลัง 2R เหมือนเดิม n หาจากแกน y ซิกมา fy เท่ากับ 0 ได้ n เท่ากับ mg นะแล้วเราก็เอามาแทน ก็ได้เป็นมิว mg เท่ากับ m โอเมก้ากำลัง 2r จะหาโอเมก้าก็กลับข้างให้เหลือโอเมก้าครับจะได้โอเมก้าเท่ากับมิว g ส่วน r นะแล้วก็ถอด root มิวคือเท่าไหร่ 0.8 หรือ 0.9 ดีวะ ตอนนี้ยางลบมันยังไม่ได้เคลื่อนที่ใช่ไหมมันยังไม่ได้เคลื่อนที่ก็ต้องใช้เป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะความเสียดทานสถิตเขาให้มา2ตัวนะสถิตกับจลน์ ตัวนี้สถิตนะครับและตัวนี้จลน์ เราต้องใช้มิว s นะก็คือจะได้เป็น 0.9 คูณ 10 แล้วก็หารด้วยรัศมีคือ 25 เซนเวลามันเป็นเซนจะต้องทำเป็นเมตรนะครับก็คือ 0.25 เมตร ดังนั้นก็จะได้เป็น 9 ส่วน 0.25 0.25 พี่แปลงเป็น 25 ส่วน 100 นะครับ 25 ส่วน 100 ดังนั้นเมื่อถอนรูทครับก็จะได้เป็น30ส่วน5นะหรือ6นั่นเองนะครับ6เรเดียนต่อวินาทีนะครับ โอเคบางคนไม่ทันนะ9ถอนรูทมาก็เป็น3ใช่ไหม100ถอนรูทมาเป็น10นะก็คูณกันก็ได้เป็น30รูท25ก็ได้เป็น5นะครับแล้วก็30หาร5ก็ได้6นะครับ ถัดมาครับข้อ ถัดมา 2.5 วัตถุผูกติดปลายเชือกแล้วแกว่งเป็นวงกลมสม่ำเสมอตามแนวราบแบบฐานกรวย เอาตามแนวราบแบบฐานกรวยเป็นไงไม่รู้นะ ถ้ารัศมีของการแกว่งเป็น30 เมตร30 เซนติเมตรมวลของวัตถุเป็น 0.5 กิโลกรัมเชือกยาว 50 เซน อัตราเร็วเชิงมุมของการแกว่งเป็นกี่เรเดียนต่อวินาทีโอเคข้อนี้นะครับเป็นการแกว่งแบบกรวย แกว่งแบบกรวยเป็นยังไงแกว่งแบบกรวยเป็นแบบนี้ เป็นเชือกนี้ปุ๊บ แล้วก็แกว่งไป แกว่งเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เป็นวงกลมในแนวราบนั่นเองแหละนะครับไอ้วัตถุมันก็จะแกว่งอยู่อย่างนี้นะ มันก็จะแกว่งแกว่งแกว่ง สิ่งที่เราต้องทำอย่าลืมว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการเขียนแรงนะครับการเขียนแรงให้ถูกต้องแรงที่เขียนมีอยู่2แกนจำได้ไหมก็คือ1คือแกนที่ เข้าสู่ศูนย์กลาง2คือแกนที่ตั้งฉากกับแกนเข้าสู่ศูนย์กลาง คำถามคือศูนย์กลางอยู่ตรงไหนครับข้างบนนี้หรือข้างล่างนี้เป็นศูนย์กลางของวัตถุ บางคนชอบตอบข้างบนนะจริงๆมันคือข้างล่างนะครับ ศูนย์กลางของการเคลื่อนที่วัตถุอยู่ข้างล่างวัตถุวนรอบจุดข้างล่างนี้ใช่ไหมวนรอบจุดนี้วัตถุวนรอบจุดนี้กูเพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดศูนย์กลางเวลาเราแตกแรงเราต้องแตกแรงเข้าสู่จุดนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีแรงอะไรให้แตกบ้างวะ มันมีแรง T โอเคมันมีแรงนี้ แรงตึงเชือกแรง T แล้วก็มี mg ไม่มี N นะเพราะไม่ได้สัมผัสพื้นนะครับไม่ได้สัมผัสกับของแข็งอย่างอื่นนะครับลอยอยู่ในอากาศนะเพราะฉะนั้นก็มีแค่นี้บางคนก็ไม่เขียน N อีกอะไรก็ไม่รู้ นะ N ต้องสัมผัสพื้นนะต้องสัมผัสกับของแข็งอย่างอื่นนะครับถึงจะมี ทีนี้ เราแตกอะไรล่ะ แต่ก็แตก T ไงสมมติตรงนี้เป็นเซตา นะเซตาก็จะอยู่ตรงนี้เป็นมุมแย้งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น T cos เซตาและตรงนี้ก็จะเป็น T sin เซตาโอเคแตกแรง T ออกมาเรียบร้อย mg ต้องแตกไหมเนี่ย ไม่ต้องนะเพราะว่า mg มันอยู่ในแกนตั้งฉากอยู่แล้ว เราต้องการแรงใน2แกนนะก็คือแรงในแกนเข้าสู่ศูนย์กลางกับแรงในแกนตั้งฉากกับเส้นศูนย์กลาง mg อยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับมัน เราเรียกได้เรียบร้อยแล้วครับเราได้มา3แรงตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับเราก็ทำเหมือนเดิมซิกมา FC เท่ากับ MAC เราจะได้ว่าอะไร ก็จะได้ แรงแกนศูนย์กลางนะแกนศูนย์กลางมีกี่แรงมี1แรงครับก็คือ T sin เซตา ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งส่วนใหญ่จะมีแรงเดียวนะครับ บางคนอยากได้หลายๆแรงเฮ้ยมีอีกไหมวะคุณจะใส่ให้หมดไม่มีนะมีแรงเดียว อัตราเร็วเชิงมุมโอเคใช้โอเมก้านะครับโอเมก้ากำลัง 2r นะ เราทำอะไรต่อไม่ได้ก็ติดไว้ก่อนต่อไปครับซิกมา fy เท่ากับ0เราจะได้ว่า t cos เซตาเท่ากับ mg โอเคนะครับ จากนั้นเราจะเอา2สมการนี้มาหารกัน เอามาหารกันปกติข้อก่อนหน้านั้นเราใช้การแทนค่าใช่ไหมจริงๆเอามาหารกันก็ได้นะเอามาหารกัน n ก็จะหายไปแล้วก็จะออกมาเป็นสมการนี้อยู่ดีนะครับเอามาหารกันก็ได้นะครับ โอเคข้อนี้แต่ข้อนี้แทนค่าน่าจะยากกว่านะเอามาหารกันเนี่ยจะง่ายกว่าพี่เอา1หารกับ2ครับ ก็จะได้เป็น เดี๋ยวค่อยๆหารให้ดูแล้วกันนะที่เอาข้างที่คล้ายๆกันครับมาหารกัน นะ m โอเมก้ากำลัง 2r ก็หารกับอีกข้างหนึ่งก็คือ mg ทำแบบนี้สิ่งข้อดีของเราก็คือเราจะตัดบางตัวได้ t ตัด t ได้ m ตัด m ได้ครับเหลือแค่ sin ส่วน cos sin ส่วน cos เราเปลี่ยนเป็น tan ได้ไหมได้นะเปลี่ยนเป็น tan เซตาก็ได้ เท่ากับโอเมก้ากำลัง 2r ส่วน g อยากหาโอเมก้าก็กลับข้างให้เหลือโอเมก้าครับ ได้โอเมก้าเท่ากับ g tan เซตา ส่วน r ถอด root โอเคนะครับนะ จากนั้นเราก็แทนค่าไปสินะ g คือ 10 tan เซตาคือเท่าไหร่โอเคพอมา tan เซตาเท่าไหร่เนี่ยเราต้องหาแล้วเราต้องดูรูปแล้ว เขาบอกว่าไอ้วงกลมนี้รัศมี30เซนโอเคเรารู้ว่าด้านล่างนี้คือรัศมีนะก็คือ 0.3 30 เซนก็ 0.3 เมตร และเชือกยาว50เซนครับเชือกยาว เชือกคืออันนี้นะเส้นนี้ไอ้เส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับเส้นนี้เชือก50เซนแต่เดี๋ยวพี่มาเขียนข้างนี้แล้วกันจะได้ไม่เกะกะ เชือกตรงนี้ยาว50เซน 0.5 ไอ้ข้างล่างนี้ยาว 0.3 เพราะฉะนั้นเซตาอยู่ตรงนี้ tan เซตาก็คือข้ามชิดใช่ไหม tan เซตาคือข้ามชิดด้านนี้ มันจะเป็น 0.4 ถูกป่ะครับด้านตรงๆลงมาตรงนี้ เพราะด้านนี้มัน 0.5 0.3 ด้านนี้ก็ต้องเป็น 0.4 นะสามเหลี่ยม3 4 5 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น tan เซตาก็คือข้ามชิด3ส่วน4หรือใครจะรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันเป็นมุมอะไรนะ37องศาใช่ไหม tan 37คือเท่าไหร่ tan 37ก็คือ3ส่วน4นั่นเองนะครับ ส่วน r คือ 0.3 r คือ 0.3 โอเคลืมมองไม่เห็นนะr คือ 0.3 นะครับ โอเคก็แทนตามนี้เนาะ จะได้ค่าเป็นเท่าไหร่ล่ะก็แทนค่าไป 0.3 คือ3ส่วน10เวลาหารด้วยทศนิยมมันจะดูลำบากเนาะ นี่พี่จะกลับเป็นเศษส่วนก่อน 0.3 คือ3ส่วน10แล้วพี่ก็กลับ10มาไว้ข้างบน นะครับก็ตัดไปเหลือรูท100ส่วน4ก็ได้10ส่วน2นะครับหรือ5เรเดียนต่อวินาทีโอเคตอบเรียบร้อยแล้วข้อนี้นะครับ โอเคไหมนะหวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับ